การพัฒนาทักษะอาชีพ ด้วยวิธีการสอนแบบลงมือปฏิบัติ Practice รายวิชาโครงการอาชีพ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยนางสาว Thanthiwa เย็นใจดี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย ที่มาและความสำคัญ จากแนวคิดยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ด้านการศึกษา นโยบาย จุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการ ตลอดจนวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา มุ่งเน้นให้มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และบริบทของโรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์ นักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะค่อนข้างยากจน และมีความสนใจทางด้านการทำงานมากกว่าด้านวิชาการ ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนจึงได้มีการเสริมสมรรถนะด้านทักษะอาชีพ ให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่กำลังจะจบการศึกษาภาคบังคับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจที่จะศึกษาต่อหรือทำงานต่อไป จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ สอง เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในงานอาชีพต่างๆ สาม เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต วิธีดำเนินการ ผู้สอนใช้วิธีดำเนินการตามหลักวงจร พี ดี ซี เอ เพื่อตรวจสอบคุณภาพการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ขั้นวางแผน หนึ่ง จัดทำโครงสร้างรายวิชา โดยศึกษาจากหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน บริบทความต้องการของโรงเรียน และวิสัยทัศน์ของโรงเรียน สอง กำหนดระดับชั้นที่จะสอน และครูผู้สอนในรายวิชา และมีการบูรณาการข้ามกลุ่มสาระ สาม จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผลให้ครบถ้วน ขั้นดำเนินการ ดำเนินการสอนโดยใช้วิธีการสอนแบบลงมือปฏิบัติ Practice เพื่อให้นักเรียนได้มีประสบการณ์ตรง และสามารถเรียนรู้ได้จากของจริง ปฏิบัติจริง โดยที่ครูจะเป็นผู้ประเมินการปฏิบัติงานเป็นรายคาบ ขั้นตรวจสอบ มีการประเมินผลการจัดการเรียนการสอนตามสภาพจริง โดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย เช่น สังเกตจากการเข้าร่วมกิจกรรม การประเมินจากชิ้นงาน การประเมินความรู้ความเข้าใจจากแบบทดสอบ และประเมินเจตคติที่ดีต่ออาชีพ จากแบบวัดเจตคติที่ดีต่ออาชีพ ขั้นประเมินผล นำผลการประเมินมาปรับปรุง และพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และครูผู้สอนในรายวิชาโครงงานอาชีพ ผลที่เกิดกับนักเรียน หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความสามารถตามจุดประสงค์การเรียนรู้ สอง นักเรียนสามารถนำเสนอความรู้และทักษะที่ศึกษาจากรายวิชาโครงงานอาชีพได้ อีกทั้งยังนำไปต่อยอดในการหารายได้ระหว่างเรียนและประกอบอาชีพอีกด้วย